ได้ฤกษ์แต่งไทยทั้งเมือง ชาวลพบุรีกว่า 2,000 คน ร่วมเดินรณรงค์แต่งไทยเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์ไทย งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ และภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนจำนวนกว่า 2,000 คน ได้ร่วมกิจกรรม เดินรณรงค์แต่งไทย นุ่งโจง ห่มสบาย แต่งไทย ทั้งเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ด้วยการแต่งไทยย้อนยุค สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และชุดไทยประยุกต์ อย่างสวยสดงดงาม ปรับเป็นรูปขบวนของแต่ละหน่วยงานกว่า 80 ขบวน ออกเดินรณรงค์แต่งไทยจากบริเวณลานอเนกประสงค์ สวนราชานุสรณ์ตามท้องถนน ผ่านโบราณสถานและจุดต่างๆ ในเขตตลาดชุมชนรอบตัวเมืองลพบุรี ระยะทางรวมกว่า 3 กิโลเมตร เพื่อเป็นการโปรโมทและประชาสัมพันธ์งานใหญ่ของจังหวัดลพบุรี คืองานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 โดยได้เชิญชวนชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยกันทั้งเมือง ตลอดระยะเวลา 1 เดือนเพื่อเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศของความเป็นไทย และร่วมกันแสดงออกถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์บูรพมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และ พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณูปการอเนกอนันต์ต่อเมืองลพบุรี สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์และความเป็นชาติไทยแล้ว ยังถือเป็นการรวมพลังชาวลพบุรีในการแต่งไทยทั้งเมือง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย เป็นการแสดงออกซึ่งความร่วมมือกันในระหว่างส่วนราชการ ภาคเอกชน องค์กรต่างๆ และประชาชนในจังหวัดลพบุรี เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในปี 2567 ชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ระบำบวงสรวงนารายณ์นฤมิตตำรับโอสถพระนารายณ์ทหารวังเปลี่ยนเวร การแสดงละครลิง กิจกรรมแต่งไทยจดทะเบียนสมรสหมากรุกคน ตลาดย้อนยุค ลานวัฒนธรรม และอาหารพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ซาโมน ตลาดมอญเมืองละโว ชิมช็อปสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดลพบุรี สัมผัสการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์จินตนาการที่ปรับเปลี่ยนใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการ ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี ซึ่งเปิดให้ชมฟรีอีกด้วยนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก พบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน